อบในตัวเองบ้าง และวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ย เรามีสิ่งที่เราชอบที่สุดแล้วเนี่ยฮะงงกับคำถามไหมฮะ
ไม่งงค่ะ
ขอบคุณมากค่ะกำลังซึ้งเลยฮะพี่เจนุ้ย ครับ
<laughs> ไม่งงค่ะจริงๆที่ผ่านมาหลิง ไม่ชอบหรอหลิงเคย กลัวผิดมากๆจนไม่กล้าทำไม่กล้าลอง ใช่ จน จนมันเกิดความผิดพลาดใช่ถึงรู้ว่า อืม เหมือนบางทีเรา กลัวมากเกินไปมันก็ไม่ดีเราต้องกล้าที่จะลอง
อืม
อย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอืมตอนนี้เราไม่ว่าถูกหรือผิด เราก็เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์
อืม
อืมใช่ค่ะ
ครับ คนเรามีผิดพลาดกันได้แต่เอาบท
ผิด
ความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน
เป็นบทเรียนของเราใช่
ให้กับตัวเอง ครับ
ค่ะ
น้องออมล่ะฮะ
จริงๆ เพิ่งเคยเรื่องล่าสุดแหละอืมไม่ไม่เชิงล่าสุดแต่ว่าเหมือนเห็นเห็นผ่านผ่านตามมาแล้วกันมันมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เรา
อืม ฮะ
โอ้
กำลังใจหน่อยครับทุกคน
It's okay เออนั่นแหละก่อนหน้านี้ก็แบบกลัวเราเป็นตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ จบพอเดี๋ยวร้องไห้เยอะ เอาเป็นว่าตอนแรกกลัวที่จะเป็นตัวเองแล้วเหมือนหลังๆก็มีคนแบบ cheer up เยอะ
อืม
<laughs> จบ
โอ้
ใช่
เป็นกำลังใจที่กันและกันเสมอมา
ใช่ จริง
นะครับและกล้าที่จะเป็นตัวเองในแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆทุกๆคนแบบนี้เช่นกัน
อืม
ครับ
เออ recap อีกหนึ่งรอบคือสุดท้ายตอนนี้เราได้เป็นตัวเองแล้วต้องขอบคุณทุกคนที่
ครับ
support กันและทำให้เรามั่นใจในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ
อ
อืมอ่ะปรบมือให้หน่อยคืรับ
ม
จริงๆแล้วเชื่อเหลือเกินว่าเจ้าความรักทุกคนก็อยากให้น้องออม